คราวนี้เอ่ออันแรกที่เราจะมาเรียนเนี่ยจะเป็นการแค่ อ่านข้อมูลจาก Input จากหน้าจอ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆ build ไปเป็นอ่านไฟล์ คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเห็นว่าวิธีการอ่านเขียนไฟล์ของ Java หรือแค่ เอ่อ scanf หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ การอ่าน input ของ Java มันซับซ้อน เทียบกับ Python อย่างเงี้ย Python มันทำได้ง่ายกว่าถูกไหมเดี๋ยวเทียบกับ C C มันโหดอยู่ละแต่แบบเออกับ Python อย่างเงี้ย Java ยากกว่าเยอะ แต่ว่ามันมันมีเหตุผลมันมีที่มาที่ไปว่าทำไม Java มันยากแบบนี้ คือถ้าเกิดคุณเขียนโปรแกรมเล็กๆ เร็วๆ Python เหมาะมาก แต่ถ้าคุณเขียนโปรแกรมใหญ่ๆ ต้องมีการมีการเพิ่มฟีเจอร์ ปรับฟีเจอร์เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย Java จะเหมาะกว่า เพราะว่าเขาออกแบบมาให้รองรับแบบ โปรเจกต์ใหญ่ๆ มากกว่านะคะงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูที่มาที่ไปว่าทำไม ไอ โอ ของ Java มันซับซ้อนจุงเบยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้ก่อนเอาแบบพื้นฐานเลย อาจารย์จะอ่านข้อมูลจากหน้าจอ อ่านเสร็จปุ๊บ อาจารย์ก็จะ print out ออกมา แต่อาจารย์จะอ่านแค่ตัวอักษรเดียว นะคะ ก็คือ อาจารย์ก็จะ print คำว่า enter character เนาะ สมมติอาจารย์ใส่ A เข้าไป นะคะ อันนี้อาจารย์ก็จะเวลามันอ่านอะ system dot in คุณอ่านคุณมีคุณ read ได้เลยนะ พอคุณอ่านมาปุ๊บ คุณจะได้เป็น integer เป็น byte นะคะ คุณจะต้องแปลงเป็น character ก่อน ไม่งั้นมันก็จะ print พิมพ์ออกมาเป็น Unicode หรือ ASCII ออกมานะคะ พอคุณแปลงเป็น character ปุ๊บ แล้วก็อาจารย์ก็เอามันมา print out ตรงนี้ นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ คราวนี้อันนี้จะเห็นว่ามัน read อ่ะมัน read ทีละตัวอักษรทีละ byte เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพิมพ์คำว่า chat เข้าไปอะค่ะ มันจะเอาตัว C มาได้ตัวเดียว ตัวอื่นมันจะไม่เอามา อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเขียนตรงนี้นิดนึง โอเคว่าว่าจะไม่เอา Maven แต่ว่ากดผิดเอา Maven กันแหละ เพราะเราเราก็ใช้ Maven อยู่แล้วเนาะ อาจารย์แซกสอนอยู่เนาะโอเค เขียนพิมพ์อ่ะคราวนี้เดี๋ยวสิ่งที่เราทำก็คือ เราจะมาอ่านข้อมูลนิดนึงนะคะ ก็อ่านออกมาเป็นเป็นตัวตัวแปรฉันตั้งชื่อว่าอะไรนะเองค่ะ system dot in dot read ค่ะอันนี้ก็คือมันก็จะ read มาหนึ่งตัว คราวนี้ เห็นอาจารย์ธรรมกรแจ้งว่าเราอยากรู้เรื่อง exception อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาใช้งานมันก่อนนิดนึง แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะเรียนมันลึกหน่อย เวลาคุณใช้ เวลาคุณเห็นแดงๆเนี่ย ส่วนใหญ่ ถ้าเกิดคุณใช้ ไอ โอ เนี่ย มีเหตุผลเดียวเลยก็คือเราจะต้องจัดการกับ exception คราวนี้วิธีการจัดการกับกับ exception เนี่ย ถ้าเกิดคุณอย่างตอนเนี้ยยังขี้เกียจทำอะไร IntelliJ มันก็มีความฉลาด มันก็แนะนำเรา มันก็จะทำมันก็จะมีสองแบบให้เรามามาที่ more action นะ มาดูนิดนึงว่าเขาแนะนำอะไรบ้าง เขาแนะนำอยู่สองข้อหนึ่ง add exception method to signature อ่ะกดไปปุ๊บ มันก็จะเติมมาให้ตรงนี้ ก็จะหายแดงใน option ที่หนึ่งนะคะ option ที่สอง more action surround with try catch ทำได้สองแบบนะคะ คราวนี้ถ้าคุณอยู่ใน main เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเรียนว่าแบบไหนเหมาะสมกว่ากัน มันจะมันจะแล้วแต่สถานการณ์ ถ้าคุณอยู่ใน main เนี่ยแบบแรกไม่ควรทำนะคะทำแบบนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย แบบนี้ก็ไม่ดีนะ อันนี้ก็คือถ้าคุณ catch แล้วก็ไม่ควรมาโทรอีก อันนี้คุณเป็นเป็นเป็นช่องทางในในการแจ้ง error ช่องทางในการแจ้ง error ก็คือ อย่างตอนนี้เราเราแค่พิมพ์ออกทางหน้าจอเนาะ เราก็เราไม่ s out เรา s err นะคะ s err ก็คือเป็น system dot err dot println นะคะ อันนี้คุณก็แจ้งไปนู่นนี่บอกว่า problem reading file problem reading อะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เขียนเขียนไปนะคะ ก็ในในโปรเจกต์ของคุณก็เขียนให้มันเหมาะกับสถานการณ์แล้วกันนะคะ อันนี้คุณ read ละ คนนี้ค่าสมมติว่าอาจารย์ s out มาเลย อาจารย์ print ออกมาเลยนะ ก็บอกว่าเอ่อ you enter เนาะอันนี้ก็คืออาจารย์แบบอ่านปุ๊บ แล้วอาจารย์ก็ปริ้นเลยนะ ถ้าเป็นแบบนี้เป็นยังไง เดี๋ยวลอง run สิ พออาจารย์พิมพ์ A ปุ๊บ เนาะ A รหัส ASCII มันคือ เก้าสิบเจ็ด ถูกปะมันก็พิมพ์ เก้าสิบเจ็ด มาเลย แต่ถ้าคุณอยากจะได้เป็น A คุณก็ต้อง cast มันก่อนนิดนึง อ่ะอันนี้อาจารย์ type A มันก็พิมพ์ A มาให้นะคะ หรือถ้าอาจารย์ type อะไรที่มันยาวกว่านี้นิดนึง cat นะคะ มันก็จะเอาแค่ตัวแรกมาเนาะ มันไม่ได้อ่านทุกตัวมาให้เรานะคะ อันนี้ก็คือพื้นฐานของการอ่านข้อมูลจาก system dot in คราวนี้อาจารย์จะให้มันซับซ้อนนิดนึงก็คือถ้าเกิดอาจารย์อยากจะอ่านทีละบรรทัด นะตรงนี้มันก็จะมีวิธีการทำได้หลายรูปแบบ เราอาจจะใช้ Data Input Stream ก็ได้ Library มันมีหลากหลาย คุณเลือกใช้ได้หลายหลายรูปแบบนะคะ อาจารย์เอาวิธีที่ใช้ Buffer Reader Buffer Reader เนี่ยมันจะมี method พิเศษอันนึงชื่อว่า read line มันจะอ่านทั้งบรรทัดได้เลยนะคะ คราวนี้วิธีการทำก็คือ เอ่อปัญหาคือ buffer reader อ่ะมันเป็น reader system dot in มันเป็น input stream มันคนละคลาสคนละกลุ่มกัน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแปลงจาก reader จะแปลงจาก input stream ไปเป็น reader ก่อน นะคะ วิธีการแปลงไปเป็น reader ก็ใช้ input stream reader นะคะ ครอบ system dot in เข้าไป อันนี้คุณก็จะได้ reader ละ หลังจากนั้นคุณก็เอา buffer reader เนี่ยครอบไปอีกทีหนึ่งได้ นะคะ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่เราทำได้ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูนิดนึงนะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแก้จากของเดิมเลยนะคะ อ่ะคราวนี้เราจะทำแบบนี้ก็คือเราจะไม่ read ตรงๆจาก system dot in ละ เอามันออกนะคะ คราวนี้เวลาที่เราทำเนี่ย เราก็จะทำแบบนี้ เราจะสร้างเป็น input stream reader นะคะ เป็นแบบนี้ นะคะ พอคุณได้ปุ๊บ แล้วคุณก็เอา buffer reader มาครอบอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงคืออาจารย์อยากจะเอาชื่อที่มันแบบตรงกับในสไลด์นิดนึง คอนเซปต์ของ ไอ โอ จะเป็นประมาณนี้ ของอันแรกเนี่ย มันจะเป็นของที่ที่ basic ที่เป็นพื้นฐาน หลังจากนั้นอยากจะได้คลาสอะไร อยากจะได้ของอะไรเจ๋งๆ คุณก็ครอบครอบครอบเข้าไป อย่างตัวนี้คุณครอบสองชั้น ถ้าอาจารย์ทำให้ดูอีกแบบหนึ่ง จริงๆ อาจารย์ทำแบบนี้ก็ได้นะ อาจารย์เอาก้อนนี้ค่ะ ใส่ไปในนี้แทนก็ได้ อันนี้ก็ก็จะเห็นชัดเลยว่า เอ่อ มันเป็นการครอบสองชั้น เนาะ จาก system dot in ซึ่งมันเป็น input stream นะคะ คุณเอา stream reader มาครอบ เสร็จแล้วคุณเอา buffer reader มาครอบอีกทีนึง เพื่อให้มันมี method ชื่อ เอ่อ Read line นะคะ ดูดูซับซ้อนเนอะ ตะกี้อาจารย์พูดถึง design pattern ใช่ไหม อันนี้เป็น design pattern อันหนึ่ง แต่ว่า design pattern อันนี้มาใช้นะคะ ชื่อ decorator pattern นะเดี๋ยวเดี๋ยวพอตอนที่เราเรียนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาตรงนี้อีกทีนึง อ่ะคราวนี้พอคุณได้เป็น buffer ปุ๊บทำยังไงนะคะ เวลาเราอ่าน มันจะมี method ชื่อ read line เอ้ย buffer dot read line นะคะ คุณก็จะได้ string มาทั้งก้อนเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะปริ้นตรงนี้มาได้อ่ะสมมติอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะลอง run ให้ดู Hello world นะคะ โอ้ย อาจารย์ชอบเอาไป run ไฟล์เก่าแบบนึง นะคะ อันนี้ก็คือเราก็จะได้เอ่อ hello world ทั้งบรรทัดมาเลยนะคะ ไม่มันมันก็จะสะดวกกว่า อันนี้คือวิธีการ อ่านข้อมูลหนึ่งบรรทัด คราวนี้ถ้าคุณต้องการอ่านหลายบรรทัดเราทำไง เราก็จะวน for loop เนาะวน loop คราวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะใช้เป็นเป็น while loop นิดนึง อันนี้เดี๋ยวขอไปดูในสไลด์นิดนึงนะคะ คราวนี้ถ้าอาจารย์อยากจะอ่านข้อมูลหลาย ๆ บรรทัดจากหน้าจอนะคะ ตรงนี้อาจารย์จะใช้เป็น while loop เนาะ ใน while loop เนี่ยอาจารย์ก็ตรวจสอบนิดนึงว่า ถ้าเกิดอาจารย์ยังไม่ได้พิมพ์คำว่า bye ก็อ่านไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็แสดงผลเรื่อยๆนะคะ ถ้าอาจารย์บอกว่า bye bye แล้วก็จะออกจาก loop เนาะ คราวนี้ถ้าเป็นคำอื่นที่ไม่ใช่ bye เนี่ย มันก็จะอ่านปุ๊บ แล้วมันก็จะปริ้นลูกศรออกมาว่านี่คุณพิมพ์อันนี้เหมือนมัน echo อะค่ะ ใน Unix คุณเรียนเรื่อง method echo อันนี้สมมติอาจารย์กำลังเขียน echo ด้วย Java อยู่นะคะ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำตรงนี้กันนะคะ ก็จะมาปรับนิดนึง อ่าใน while เนาะอาจารย์ก็บอกว่า not line equal bye นะ ถ้าจะไม่ได้พิมพ์คำว่า bye เนี่ย เกินไหมเนี่ย เออ ได้อยู่ นะคะ ถ้ามันไม่ไม่ได้ เอ่อมีคำว่า bye เนี่ย เราก็จะ system dot out มันออกมา เนาะ คราวนี้ พอ จะวนลูปเนาะ จะกลับลูปไปอีกรอบหนึ่ง อาจารย์ก็จะต้องเหมือน อ่านมันอีกรอบหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ อันนี้ ตามโค้ดอาจารย์ทัน นะคะ ก็พออาจารย์อ่านบรรทัดแรก อาจารย์ก็เช็คว่าบรรทัดแรกไม่ใช่คำว่า bye นะ แล้วอาจารย์ก็ echo มันออกมานะคะ echo มันออกมา print มันออกมา เสร็จแล้วอาจารย์ก็อ่านบรรทัดที่สอง อาจารย์ก็ไปเช็ค แล้วก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาลองรันอันนี้ดู Cat dog และปิดนะคะ bye ก็ออกละ อันนี้ก็คือเป็นเราก็วนลูป ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้พอเห็นภาพเนาะ อ่า คราวนี้ อ่านอ่านโค้ดตรงนี้พอเข้าใจ เดี๋ยวอาจารย์ขอปรับนิดนึง ขอปรับมันเป็นเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ที่อาจารย์แบบย้ายมัน ขอขอย้ายมันกลับไปนิดนึง โอเค ตรงนี้อ่านอ่านโค้ดพอได้นะคะว่าเราทำอะไร อ่านจาก system dot in เนาะ เอา buffer reader ครอบจะได้มี method ชื่อ readline อ่านบรรทัดแรก วน for loop print echo แล้วก็อ่านบรรทัดถัดไป